ต่อเต็มที่สายไฟนกเอี้ยงครับนกเอี้ยงสาริกาครับนกเอี้ยงสาริกาครับผมตอนเช้าก็จะออกไปสมาหานกินกันหมดแล้วก็จะมาช่วงทับท้ากันครับคุณพี่อยู่ดูแลเขตพื้นที่นี้มานานหรือยังคะยี่สิบเก้าปีครับผมเท่าไหร่นะคะยี่สิบเก้าปียี่สิบเก้าปีครับผมโอ้เจอนกเอี้ยงตลอดเลยไหมคะเนี่ยครับผมก็มีมาก็มีแล้วครับแล้วคะมาก็มีแล้ว ถ้าเขาส่งเสียงอย่างเงี้ยปริมาณเยอะขึ้นเรื่อยๆรู้ว่าเยอะขนาดนี้ทุกครั้งไปเยอะขึ้นเรื่ออยๆ๋อเยอะขึ้นเรื่อยๆด้วยครับเย็นขึ้นมาก็ <c oughs> ดีครับก็ยินเสียงนกร้องทุกวันครับ <c oughs> แล้วชาวบ้านแถวนี้เป็นยังไงบ้างถ้าบรรยากาศแบบนี้ก็โอเคครับโอเคครับตะวันรับฟ้าก็เริ่มมากันแล้วครับ มีวันแต่ไไม่คะที่ไม่มีมาไม่มนครับมาทุกวันครับมาทุกวันเลยครับผมอ๋อฝนตกจุดไหมคะไม่หยุดครับมามครับมาตาะด้วยครับโอ้โห<อ>เ<อ>ม่สิ้แล้วอขอบคุณจ้ะ มาชมความแปลกเลยค่ะมีที่นี่ที่เดียวนะคะที่กระทุ่มลายมาแวะชมตลาดชุมชนกระทุ่มลายต่อนะคะชาวบ้านเรียกตลาดนี้ว่าตลาดหน้าท็อปค่ะตลาดตั้งอยู่ใกล้วงเวียนหอนาฬิกาหนองจอกค,ค่ะ นี้คือคักมากนะคะผู้คนมาจับจ่ายใช้สอยเยอะแยะมากมายมีของน่าทานเยอะเลยค่ะมาตลาดเดียวด้ยวยของครบทุกอย่างกลับไปแน่นอนค่ะ